สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watchwhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง Watchwhy Playground เย้ Watchwhy Playground วันนี้นะครับ เต้ยจะพาทุกคนไปเที่ยวคอนเสิร์ตกันนะ นั่นก็คืองาน K-pop Master อี พี สอง จ้า ซึ่งก็คือวันนี้เนี่ยคือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับผมก็จะมีงานนี้ขึ้นจัดที่ไบเทคบางนาเนาะ เดี๋ยวเต้ยเนี่ยก็จะบุกเดี่ยวไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยตัวเอง เนื่องจากอะไรทุกคน เนื่องจากว่า line up ของศิลปินที่จะมาขึ้นในงานนี้ก็คือเป็นขวัญใจทั้งสามคนนะคะ นั่นคือ ATEEZ iKON แล้วก็ youngjae จ้า บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก ก็คือตั้งแต่ที่เห็นประกาศมานะ บอกเพื่อนทุกคนว่าต้องตื่นมาช่วยกันจองบัตรคอนเสิร์ตให้ได้ ฉันจะต้องได้ไป ผลปรากฏว่าก็ประสบความสำเร็จในการจองบัตร รู้สึกประทับใจมากนะ ก็ตื่นเต้นมากทุกคนเนี่ย ก็คือมีการเตรียมพร้อมหลายอย่าง prop เพิบอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวก็จะออกเดินทางแล้วไปที่จัดงานกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าในบรรยากาศงานต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จะเจอใครบ้าง เจอคนรู้จักหรือเปล่า เพราะบอกเลยว่ามีคนรู้จักหลายคนก็ไปงานนี้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะไปเจอกันไหมนั่นนะก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวต้องไปลองดูนัดหมายกันว่าจะเจอกันหรือเปล่านะครับผม งั้นเดี๋ยวตอนนี้ก็ค่อนข้างสายแล้วนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะออกเดินทางนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ และแน่นอนนะครับผม Watchwhy มี Membership แล้วนะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใครนะครับ คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist Exclusive for Membership นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ กดปุ่มจอยจอยข้างล่างได้เลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันดีกว่าจ้า
ทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว ได้ยินเสียงไหมเอ่ย ยังไม่ถึงนะทุกคน แต่ความพีคเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่า ลืมถ่านไฟฉายเอาไปใส่แท่งไฟ ไม่งั้นเราจะเก้วกันมากๆทุกคน ก็เลยเดี๋ยวแวะห้างก่อนซื้อถ่านไฟฉาย แล้วก็จะซื้อกาแฟด้วยนะครับผม และเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าถ่านนั้นจะมีหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่ามีนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าจ้า
ฮัลโหลทุกคนกลับมาที่รถแล้วนะครับ ก็คือที่จอดรถมืดนิดนึงนะทุกคน ซื้อถ่านมาเรียบร้อย ซื้อกาแฟเรียบร้อย บอกเลยว่าพร้อมมากนะคะ นี่แดงไปหน่อย นี่นะ ครับพร้อมมากนะครับผมเราก็นี่ด้วย <laughs> สว่างมากนะครับพร้อมแล้วนะครับแท่งไฟ ATEEZ กับแท่งไฟ iKON นะครับผมอยากได้ ก็อตเซเว่น ด้วยแต่ว่าหาซื้อไม่ทันทุกคนก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็ใช้เสียงกรี๊ดอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับผมโอเคทุกคนออกเดินทางจริงๆแล้วเราจะไม่ลืมอะไรอีกแล้วนะครับผมหวังว่าจะไม่ลืมอะไรเพราะว่าเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอที่คอนเสิร์ตเลยจ้า
One hour later.
โอเคทุกคนครับเราก็เดินทางมาถึงไบเทคบางนาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้วแบบว่ามาถึงปุ๊บก็เจอที่จอดรถปั๊บนะครับผมโชคดีมากๆเลยเนาะก็เดี๋ยวจอดรถเสร็จแล้วเนี่ยต้องไปรับบัตรก่อนเพราะว่าพี่เต้ยรับบัตรหน้างานเนาะแล้วก็มีนัดเจอเพื่อนๆแฟนช่องบางท่านด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไปทักทายเม้าท์มอยกันหน้างานแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศหน้างานมาให้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโชคดีมากคือฝนไม่ตกทุกคนแต่ว่าเมื่อตอนเช้าตอนเที่ยงเที่ยงที่บ้านพี่เต้ยอ่ะฝนตกหนักมากแล้วก็รอฝนซาใช่ไหมมันก็เลยออกมาช้าแต่ว่าพอมาถึงที่เนี่ยคือฟ้าใสฝนไม่ตกแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนค่ำๆเย็นๆจะตกหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ตกก็คือรู้สึกว่าโชคดีมากไงเดี๋ยวขอไปรับบัตรก่อนแล้วกันนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวไว้ดูบรรยากาศหน้างานว่าจะเป็นอย่างไรบ้างจ้า
ฮัลโหลทุกคน นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็คือเจอลูกศิษย์ค่ะ
ใช่ครับ
ลูกศิษย์เป็น iKONIC แล้วก็เป็น ATINY เหมือนกัน
ATINY ครับผม
ATINY แล้วก็ไอ
เป็นอากาเซ่ด้วยอากาเซ่ด้วยอากาเซ่
ใช่เป็นอากาเซ่ด้วย ถูกต้องค่ะ ก็เจอลูกศิษย์รู้สึกดีใจมากที่เจอลูกศิษย์ในวันนี้นะคะ ก็คือมาติ่งกับคุณครู คุณครูก็มีเพื่อนแล้วทุกคน เอ็นดูไม่ไหวแล้วนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวเราจะไปม่วนกันในฮอลล์นะคะ แต่ว่าเราอาจจะไม่นั่งด้วยกัน แต่ว่าเราก็กรี๊ดกันสุดเต็มที่แน่นอน
ใช่
ถูกไหมคะ
เสียง ได้ยินเสียงของผมแน่นอนครับ
โอเค ครูจะรอดู นะครับผม ขอบคุณทุกคนมากค่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็ก็รอรอเข้างานเนาะ
ใช่ครับอีกครึ่งชั่วโมง
ก็ยังแบบว่าอีกครึ่งชั่วโมงใช่ ตอนนี้ก็ทยอยแล้ว เดี๋ยวก็ดูบรรยากาศรอบๆก่อนแล้วกันนะจ๊ะทุกคน
เอ
ทุกคนรับบัตรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ดูบัตรก่อน อันนี้บัตรจอดรถ อ๋อ บัตรอยู่นี่ ทุกคนรับบัตรมาเรียบร้อยแล้วนี่ ก็ตอนนี้เนี่ยมาเจอผู้สนับสนุนใจดีของช่อง WatchWhy หนึ่งท่านนะครับ แต่ว่าเขาจะเข้ามาแต่เสียงทุกคน สวัสดีพี่ฮูกครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนพี่ฮูกก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอนเทนต์ของ WatchWhy ที่เป็น Treasure ต่างๆ มากมาย เกม Treasure หนึ่งศูนย์หนึ่ง พี่ฮูกก็เป็นคนรังสรรค์ให้เป็นผู้อุปการะช่อง WatchWhy อย่างหนักมาก แต่พี่ฮูกพี่ฮูกเขินพี่ฮูกก็เลยบอกว่าขอมาแต่เสียงก่อนแล้วกันนะคะ พี่ฮูกอยู่ข้างๆเต้ยตรงนี้ พี่ฮูกทักเอามืออกมือมา เย้ ทุกคนจะเคยได้ยินพี่ฮูกในช่องอยู่เสมอ เวลาที่เราทำคอนเทนต์ Treasure ต่างๆ อะไรเงี้ย พี่ฮูกก็จะมาเมาท์มอยกับพวกเราเสมอ พี่ฮูกน่ารักมาก พี่ฮูกก็คือบอกว่าให้เต้ยมาหา เพราะว่าพี่เต้ยมาคนเดียวมาเมาท์มอยกับพี่ฮูกที่งานคอนนะครับผม ก็ยินดีมากที่ได้เจอพี่ฮูกตัวเป็นๆ เช่นกัน เจอสั่นมาก โอเคโอเคทุกคนครับ งั้นเดี๋ยวเราขอเมาท์มอยกับพี่ฮูกก่อนแล้วเดี๋ยวดูกันว่าหน้าคอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะเข้าคอนเสิร์ตแล้วนะครับผม ก็เมื่อกี้ก็ทักทายแฟนช่อง ทักทายลูกศิษย์นะครับ แล้วก็แวะกินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะเข้าฮอลล์แล้วทุกคน และจะบอกว่า ความพิเศษของคอนเนี่ยก็คือว่ามันมี benefit ถูกไหม ซึ่งที่นั่งของพี่เต้ยเนี่ยก็ได้รับ benefit ด้วยเป็นอัลบั้มทรายของน้องๆ ATEEZ ดีใจมาก แต่ว่าเขาอ่ะจะให้เราอ่ะรับหลังคอนจบนะครับผมเดี๋ยวก็คอนจบแล้วเนี่ยก็จะไปรับแล้วเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูว่าอัลบั้มทรายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ประเมินค่ามีได้เลยอัลบั้มทรายจากน้องๆ ATEEZ นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เวลาเริ่มคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวได้ขอเข้าไปข้างในก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวจะมากลับมาเจออีกทีว่าคอนเสิร์ตจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับผมบ๊ายบายทุกคน
합니다. 사랑하는 형제의 생일 축하합니다. Happy birthday! Thank you. 아, 진짜 너무너무 ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากมาก
이 순간이 너무 아름다워 너로 물들어가는 맘도 네가 원한다면 난 I give it all, you got my focus.
More, more, scream! Scream!
자, 인사드리겠습니다. 둘, 셋! 안녕하세요, 에이티니입니다. 와, 아, 여기도 아이고, 반갑습니다. 에이티니 와라까 뿌이뿌이. 여기 라이티니가 되게 많네요, 여기도.
내 말이 나온다고 Yes sir, yes sir, yes sir. 걱정은 no, that's okay. 난 그저 나일 뿐인걸. 난 그게 하지마. 내 말하고 내 믿음에 저기 바다를 넘어 지는 태양을 향해 갈때 싶은 순간이 와도 머리 한번 쓸어 넘기고 외쳐 하쿠나 마타타야.
하쿠나 마타타.
하쿠나 마타타. 파도가 밀려와도 나를 불러줘. 함께 갈 수 있도록.
이게 바로 멋인데.
이런 게 바로 멋인기라.
어서 고개 끄덕이지 않고 밤이면 밤마다 오는 날이 가니 오늘을 놓쳐서 후회한다면 후회할 시간에 후회할 그날은 후회하기 싫어 후회하기 후회하기 전에 후회하기 리듬 타 밤을 뛰어 나와 함께 유스시게 올라와 굴러거리는 네 모습 여러 많은 춤추기 좋게 여러 밖에 비춰라.
ไงฮะทุกคนคิดถึงแฟนๆชาวไทยไหมฮะ
네, 너무 보고 싶었습니다.
너무 보고 싶었죠.
คิดถึงมากแน่นอนอยู่แล้วครับคิดถึงมากๆเลย
คิดถึงมากครับ
แฟนๆทุกคน iKONIC ทุกคนคิดถึง iKON ไหมฮะ มีใครสามารถทักทายแฟนๆเป็นภาษาไทยได้อีกบ้างไหมฮะ
ผมรักคุณครับ That's good. Why don't we introduce ourselves? Ourselves.
ขอแนะนำตัวทีละคนได้ไหมคะ ไม่ได้เจอกันนาน
เชิญฮะ
Bangkok. สวัสดีครับ สวัสดีครับ
안녕하세요. 오랜만에 인사드리겠습니다. 아이콘의 윤형입니다.
ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะ ผมยุนฮยองครับ
Long time no see. I really wanted to meet you guys, and I waited so long, and we're finally here, and we're meeting now. Yay! คิดถึงมากครับ And ผมชื่อจีนันครับ What's my freaking name?
What's your name? 안녕하세요, 바비입니다.
สวัสดีครับผมบ๊อบบี้ครับ
오늘 되게 신나게 놀았으면 좋겠습니다.
วันนี้อยากให้ทุกคนสนุกกันเต็มที่เลยนะคะ
사랑합니다.
รักทุกคนครับ
Yeah, Bangkok! Yeah, long time no see!
아, 네. 너무 네, 태국 팬 여러분들 보고 싶었는데 드디어 이렇게 네, 함께 할 수 있는 시간이 주어져서 너무 기쁩니다.
ไม่ได้เจอกันนานมาก ผมคิดถึงทุกคนมากๆเลยในที่สุดพวกเราก็ได้เจอแล้ว วันนี้อยากให้ทุกคนสนุกกันเต็มที่เลยนะคะ
วันนี้มาสนุกกันครับ
สวัสดีครับ 네, 안녕하세요. 아이콘의 찬우입니다. 아, 여러분들이 여기 저희가 태국 도착하자마자 너무너무 크게 환호해 주셨는데 아, 오늘 재밌게 놀다 가셨으면 좋겠습니다. 네, 감사합니다.
สวัสดีครับผมชานูนะครับ อยากจะบอกว่าทุกคนต้อนรับพวกเราแบบอบอุ่นมากๆเลยตั้งแต่ก้าวแรกที่พวกเราถึงสนามบินประเทศไทยอะค่ะพวกเรารู้สึก energy ของทุกคนได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนสนุกกันเต็มที่จนเพลงสุดท้ายเลยนะคะวันนี้
ทำไมแปลยาวกว่าที่เขาพูดอีกอะ
Long time no see, guys. We're back. Yay! Hi, I'm D K. Love you guys. Thanks for coming today. Yay!
사랑을 했다. 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다. 볼만한 멜로드라마 괜찮은 결말 그거면 됐다. 널 사랑했다. 우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 막을 내리죠. Let's go. 괜찮지만은 않아. 이별을 마주한다는 건 오늘 이것도 우리의 어제에 또는 내일이 없다는 걸. 아프긴 해도 더 필요 없음 상처가 더 나니까 yeah, yeah, yeah. 난 사랑했고 사랑받았으니 난 이걸로 됐어 yeah, yeah. Sing it 아이코닉. 사랑을 했다. 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다. 볼만한 멜로드라마 괜찮은 결말 그거면 됐다. 널 사랑했다. 우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 막을 내리죠. 갈수록 그리워진 만큼 내 눈앞에 선명하게 네 모습이 떠오르고 여전히 널 원해 그래 있어 내 맘속에 아름다운 순간들이
ทุกคนคอนจบแล้วจ้า ประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็บอกเลยว่าสนุกมาก สนุกมาก คือแต่ละศิลปินที่มาเนี่ยก็คือจัดหนักจัดเต็มมากทุกคน เปิดด้วยยองแจ ตามด้วย ATEEZ แล้วก็ปิดท้ายด้วย iKON นะครับ บอกเลยว่าสนุกมาก นี่คือแบบว่าร้องตามทั้ง สาม ศิลปินเลย แล้วก็กรี๊ดหนักมากทุกคน ทุกคนน่าจะได้เห็นจากบรรยากาศที่เอาไปให้ดูแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่ที่จะต้องไปก็คือไปรับอัลบั้มทรายที่เป็น benefit ที่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าคิวจะยาวไหมนะกลัวคิวยาวเหมือนกันเพราะว่ามันมีหลายอย่างมากทั้ง photocard special gift บั้มทรายต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าคิวจะยาวหรือเปล่านะครับผมแต่บอกเลยว่าสนุกมาก iKON ปังมากทุกคน ยองแจน่ารักมาก ATEEZ คือมันมากแบบสุดมากนะครับผมกรี๊ดแบบเสียงแห้ง จะต้องอมกำกิ๊กเพียงระหว่างดูคอนหนึ่งเม็ดเพราะว่าคอแห้งมากนะครับผมเดี๋ยวไปเอาของกันดีกว่าทุกคน ทุกคน ได้บั้มมาแล้วจ้า ก็ดีใจมากที่ได้รับสิทธิ์นะคะบั้มทรายของน้องๆ ATEEZ นะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคนแป๊บหนึ่ง นี่เลยบั้มทรายของน้องๆ ATEEZ นะครับ กรี๊ดดีใจมากทุกคนเป็นไงน่ารักเนาะเลิศมากเดี๋ยวจะเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ งั้นวันนี้เนี่ยก็พาทุกคนมาเที่ยวคอนเสิร์ตกับพี่เต้ยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับคอนเสิร์ตแล้วก็ vlog นี้นะเลยเดี๋ยวไว้ไว้ในอนาคตถ้าเกิดว่ามี vlog อะไรอีก แล้วก็พาไปคอนเสิร์ตอะไรอีก ก็อย่าลืมมาดูมาจอยกันด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไปคอนเสิร์ตไหน หรือว่าใครมาก็มาเมาท์มอยกันได้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย